ครับพบกับผมนัทพงศ์ทองเกษตรชักโลกครับตอนนี้พาไปดูสวนพริกครับอ่านะครับพริกเม็ดดำๆนะครับใหญ่ๆอ่าเป็นพันอะไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับแล้วก็บอกได้เลยว่าดกมากเลยครับนะครับเก็บผลผลิตไปหลายครั้งแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณยาวีภูริพัฒน์นพคุณค่ะอ่าตรงนี้เขตตำบลอะไรครับพี่ปุณยวีตำบลท่าไม้ลวกค่ะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะอ่าท่าไม้ลวกค่ะ แน่นอนพื้นที่เกษตรเยอะเนาะโดยเฉพาะยิ่งที่เราเห็นอยู่อันนี้พริกอะไรครับพริกมันค่ะพริกมันคนะครับมันจริงไหมจริงค่ะจริงค่ะปกติพริกมันเขาเอาไปทาอะไรเอาไปใส่แกงเอาไปได้หลายอย่างอ่ะเป็นพริกแห้งตากเป็นพริกแห้งก็ได้ถ้าปล่อยให้แดงอืนะครับแต่นี่ก็กำลังเขียวๆเลยเนาะนะครับเก็บไปกี่รุ่นแล้วเนี่ยเก็บไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ คือได้หลายรุ่นเป็นสิบบครั้งแล้วเะรอค่ะตั้งแต่ปลายปีเลยนะค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นฝนนะต้นฝนแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆโอ้โหเก็บแสงว่าเก็บเกินครึ่งปีแล้วค่ะอืมนะครับรวมๆแล้วได้เงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็น่าจะที่ประมาณงานได้ประมาณห้าหกหมื่นละอืมครับจะไปแสนล้วครับแค่งานเดียวครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ ไม่มีโครคภัยไข้เจ็บอะไรเลยครับไม่มีค่ะไม่มีเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะใช้ใช้ตัวนี้ค่ะโปรตีะนะครับฉีดตลอดไหมฉีดตลอดเลยค่ะสิบห้าวันฉีดครั้งสิบห้าวันฉีดครั้งมหมดไปกี่ซองแล้วเนี่ยออน่าจะซื้อยกกล่องะะอะค่ะอ๋อก็หลายซองแล้วแหละนะครับแต่แน่นอนมันคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับเก็บผลผลิตไปเป็น จะแสนอยู่แล้วห้าหกหมื่นแล้วนี่ยังเก็บได้อีกเยอะนะครับดูแล้วเนี่ยต้นยังมีความสมบูรณ์อยู่ครับนี่ครับอยากให้เห็นเนี่ยดกจริงๆครับนี่ครับอันนี้ออกรุ่นสองรุ่นแรกหมดไปแล้วออกใหม่ก็เก็บเรื่อยๆเนาะนะครับก็ทําเงินให้กับเราได้อยู่ตลอดนะครับการเอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากพริกชนิดเนี่ยเป็นไงครับ ประหยัดคือใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงน้อยน้อยมากเลยก็ผสมกันอืมนะครับก็คือเราลดพวกเคมีพันธุ์ที่มันเกินค,ความจำเป็นไปด้วยค่ะแล้วได้ประหยัดแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้ค่ะอ่ะนะขอบคุณมากครับสําหรับสวนพริกมันค่ะน้านะครับเปิดสวนให้กับพวกเราได้เยี่ยมชมสําหรับพี่ปุณณวีะนะครับแล้วก็ผมนัทพงศ์ทองเกษตรพักโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ